วัสดีครับ สวัสดี FC นะครับสวัสดีผู้ติดตามนะครับ
แล้วก็ต่อ ต่อแล้วต่อภาพ
วันนี้นะครับเรามารีวิวขาย เครื่องรถอีแต๊กนะครับโคเบต้า RT นะครับ140แรงนะครับ ก็เครื่องใหม่ๆนะครับ เครื่องใหม่ๆครับ ไม่ใช่เครื่องมือสองนะครับ เครื่องมือเดียวนะครับ
สองก็
มีครบหมดนะครับ พร้อมติดเครื่องลองดูนะครับว่า มันจะทำงานได้ไหมนะครับ ก็เชิญเลยครับ
ปิดก่อนปิดก่อน มันต้องรู้มันจับเคียงมันก็ต่อเอา มันตีน เอาปังจับไม่ปัง ปังจับไป จับเคียงอยู่เนี่ยมีเต้นนี่ลูก
เครื่องติดได้นะครับ140แรงนะครับ ใช้ได้ โอเคครับโอเค ใช้ได้ครับ
จับ
เครื่องติดง่ายนะครับ เครื่องมือเดียวนะครับ
จับจับจับอยู่นะ